สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามลาวพัฒนา ผู้ล่อค่อยลาวพัฒนามือนี้มาแล้ว ซ้ำตองวัดละพี่น้องมือนี้วันที่สองเนาะพี่น้องเนาะ วันที่สองซ้ำตองวัดนั่นละ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสิบหกพารวย channel นะพี่น้องเด้อกับช่องตาขุนพารวย ลาวพัฒนามือวะวันที่หนึ่งกันยากะ ได้ตะลุดเนาะพี่น้องเนาะ เขาลูดสาม รัฐ รัฐบาลลาวก็ออก อีหยังล่ะพี่น้อง ของลาวเลขลาวก็ออก บอกเอาตั้งแต่ตัว ตัวมันออกเนาะพี่น้องเนาะสองสามสาม บน แปดสองล่าง มันมันจื้อว่าได้ไหมพี่น้องหกตัว หกตัวมันตัวใดเนาะบัดจื้อไว้จื้อว่าได้หลงแล้วละ สองสามสามเลขบนออกสามสามเลขล่างออกแปดสองพี่น้อง ของปูได้ตั้งแต่ เลขวิ่งรูดเด้อพี่น้องเด้อเขาแต่รูด ของวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบหก วันนี้วันที่สี่ของวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ เลขเล่านี่มาเบิ่นดีขนาดเลยเลขเล่า เลขเล่านี่มาเบิ่นดี มาบัดนี้ก็สิมาทบทวนของเก่าเนาะพี่น้องของวันที่หนึ่ง กันยา วันที่หนึ่งกันยาก็เลขกะ เคียงเลขเคียงบนรางก็มีศูนย์หนึ่งสาม สี่ห้าแปดเก้า จับคู่ก็มี ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์แปด ศูนย์สามศูนย์สามสี่สามเก้า มีเกตคู่พี่น้องเลขวิ่ง กับสามกับศูนย์ลูด สามลูดศูนย์ เลขสามตัวกับหกสามศูนย์เก้าศูนย์สาม หลุดหมดพี่น้องได้ตะหลุดเนาะได้ตะวิ่งหลุดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็มาเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้บัดนี้สิเป็นตัวใดของ วันที่ สี่ เลขกลมเด่นกว่าสิมาคักกับสามศูนย์ ตัวเก่งคักๆนี่พี่น้องตัวเก่งตัว ตัวเก่งเลยเป็น ตัวเก่งตัวเด่นคักๆเลขสามศูนย์สามสี่ก็ยังร่องอยู่สามเก้าก็ยังร่อง คือว่าซ้ำเด่นสามละ เรียนสามกับศูนย์ก็ว่าได้ปู แต่ว่าจัดให้สามเป็นตัว สามศูนย์เป็นตัวมาที่หนึ่งอ่ะนะ ก็เลยหลุดไปซะบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้แต่ศูนย์ได้แต่สาม เลขมาเบิ่นพี่น้องเอ้ยขันบ่มาเบิ่นก็อาจสิได้สามศูนย์ หรือสามสี่สามเก้าก็ว่าจักนะนะ มันเบิ่นสามมาแทนซะสามมาสองตัวขันสามมาตัวเดียวนี่ หลักสิบถึกแล้วสามเนาะพี่น้องเนาะ หลักสิบเป็นสามแล้ว หลักหน่วยก็มาสามอีก ก็เลยหลุดไปพี่น้องเอาไหมเนาะพี่น้องเนาะ วัน จันทร์ที่ที่ที่สี่ที่สิฮอดนี่เอาไหมเฮา แก้มือ ก็ยังดีว่าบ่ บ่หลุดหลุดเนาะพี่น้องเนาะยังได้หลุดยังได้วิ่งอยู่ไปได้อยู่ถือว่าผ่านอยู่เอา วันที่สี่ กันยามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวใด เขามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อ จัดไปจัดไป ก่อนอื่นก็เอาเหล็กเคียง บนรางก่อนพี่น้อง เอาไปจัดกัน เหล็กเคียงบนราง มืองวดนี้มีเลข สามตัวอยู่ห้าหกคู่เด้อพี่น้องเด้อเอาให้ เต็มอิ่มไปเลยเลขสามตัววิ่งจัดให้เต็มไปเลย สามตัว บนราง เลขวิ่นเลขเคียงเลขตั้งหลัก สาม สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดเก้า วิ่ง เลขวิ่งกันพี่น้อง ตัวเก่งละเลขวิ่งนี่ตัว ลูดได้ละตัว มีกำไรขาดทุนก็อยู่กับเขานี่ละ ขันลูดเขาเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ยืนโตได้อยู่ลูดก็ได้ บางบางคนก็มีแต่เอาลูดก็เอาแต่ลูดก็ได้บางคนก็บอกจังสี่ก็มีพี่น้อง มาแต่ลูดเขาก็ผ่านแล้วมาผู้บางคนเขาลูดอย่างเดียว แต่หน่อยก็ย่าขอให้ผ่าน ผู้บางคนว่าเนาะลูด สามลูดแปด เลขวิ่งลูดสามแปด หนึ่งรูดสามแปดจับ เดี๋ยวขีดอันนี้กันจังบาจับคู่กันขีดงามๆนะพี่น้องเนาะ ขีดบ่งามก็บ่เป็นตะเบิงเป็น มาโง่มาเง่งอ่า เพราะเป็นระเบียบ เด็กจังออกสวยเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> จับคู่ เดี๋ยวนี้บ่มีหลายเด้อพี่น้องเด้อ กันหลายก็สิให้เลขเบิ้ลเข้าไปเท่านั้น เดี๋ยวแต่พี่น้องที่จัดว่าจัดเลขเบิ้ลนี่เป็นตัวกันซื่อๆไหมพี่น้อง ว่ามันเป็นตัวเก่งไหม เลขเบิ้ลเอาไปให้กันกันซื่อๆเลขเบิ้ล จับคู่ สามสี่ สามสี่ สามแปด สามแปด เลขเบิ้ลเชียวให้อยู่พี่น้องครับ มันคือเบิ้ลดีแต่เอาให้กันซื่อๆได้อยากเอาก็เอาบ่อยากเอาก็บ่เป็นหยัง เอาไปให้กันกันซื่อๆสามแปดแล้วก็ หกห้า ไหลมาดีผลไว้เลข ประเทศลาวไหมเลขเบิ้ลไหม เดี๋ยวก็มาเบิ้ลเดี๋ยวก็มาเบิ้ล วันนี้ก็ เกตหก เกตหก เกตหกแล้วก็ เก้าสี่ เก้าสี่ เก้าหก เก้าหก นับกล้องขึ้นอีกจักหน่อยก่อนพี่น้องกล้องอยู่ต่ำ นับอีกหน่อยหนึ่ง กล้องไปต่ำ เขียนบ่สุดกระดาษ ตัวกันพี่น้อง เลขกันก็คือเลขคู่แหละพี่น้องเอ้ย กัน จังนั้นเพิ่นคือมากันตัวคู่ดีแต่เอามากันซะเลย เป็นตัวแถมซื่อๆดอกพี่น้องสิจัดบ่จัดก็แล้วแต่ผู้มัก ผู้บ่มักเด้อพี่น้องเด้อ เลขกันสามคู่ก็หกหก เอามาให้กันกันซื่อๆดอกมักกะจัดขัดกะผ่านพี่น้อง เลขคู่กัน แปดแปด บัดเลขออกแล้วบ่เบิ่งมันเลขเบิ้ลมันบ่เอาลงมันออกอีหลีไหมพี่น้องยามเบิ้ลไหม ยามมาเบิ้ลเป๊ะดูไหมนี่เลยเอามาให้เป็นตัวกันซื่อๆได้พี่น้องเด้อ ต่อไปเสียวเลขเบิ้ลลงกันให้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อให้เข้าใจบาดนี้ เป็นตัวกันซื่อๆดอก มันเป็นตัวเก่ง ตัวเก่งผลหกตัวอยู่ทั้งบนผล อันนี้กันไปซื่อๆบาดนี้ มีเลขสามตัวพี่น้อง สามตัว แปด สาม สี่ แปดสามสี่สี่สามแปด สี่สามแปด สี่สามแปด สามเก้าหก สามเก้า หก เอาให้จุใจไปเลยพี่น้อง เลขสามตัวเอาให้เต็มที่เลย หาคู่นี่ แล้วก็ แปด เก้าหก แปดเก้าหก สี่เก้าหก เก้าหก รัฐบาลมืออื่นจังเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาเหล้าไปก่อนเอาเหล้าเอาน้อยไปก่อน เอาของหน่อยๆไปก่อน ของใหญ่ๆจังสะเบิ่งมือรุ่น บ่ฟ้าวก็ดอกเลี้ยหลายมือพี่น้อง เอาไปแล้วลงตรงหัวปีเลยคนก็ลืม คนเบิ่งแล้วคนก็ลืมมามือสุดท้าย คือสุดเต็มนี่แตก ต่อกันสองงวดแล้วจักมันมีผู้เบิ่งบ่เบิ่งผู้เขาเขาบ่เขา เอาสุดเก่งล่ะลงก่อนหมู่นะพี่น้องเนาะ เอาลาวลงมาก่อน ลาวกับฮานอยลงก่อนอ้าวพี่น้อง สิจัดกลมจัดเด่นเลยเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อลาวพัฒนาวันที่สี่ กันยา วันจันทร์ที่สี่ที่ถึงนี่ล่ะมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อฮื้อมื้อฮื้อ มื้อฮื้อ ที่สี่ที่ถึงนี่กะ เลขเคียงเลขตั้งหลักกะจับคู่มาจับโตมาจัดไป สามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าวิ่ง ให้หลุดสามหลุดแปดได้พี่น้องเด้อ จับคู่ สามสี่ จัดกลมเลยพี่น้องกลมสามสี่ สามแปดกลมสามแปด หกห้ากันหกห้าพี่น้อง กัน หกเจ็ดเจ็ดหกกัน เก้าสี่กัน เก้าหกกลมพี่น้องกลมเก้าหก ตัวกัน กันเป่ากัน กันเบิ้ลพี่น้อง หกหกแปดแปดเก้าเก้า แล้วแต่พี่น้องที่จัดว่าจัดเด้อเอาให้เบิ้ง สามตัวก็มี แปด สามสี่ทอกันพี่น้องว่ามีตัวเก่งตัวกลมซ้ำกันหมดเลยหาคู่หาหาง เก้า สามเก้าหก แปดเก้าหก เก่งก็มูก็สิแม่นเก้าหกกันที่เนาะมาหลายตัวเลขสามตัว แต่ว่าวิ่งเพิ่นเป็นสามกับแปด เอาจัดไปจังสันละพี่น้องเอ้ยเอาตาม ที่เขียนไปนั่นละแล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาเอาเด้อ มักกะจัดขัดกะพาน ปูให้เป็นแนวทาง ไปหา จับใจเล่าพัฒนาเลขเล่า เก่งๆคักๆปูขุน ข้ามไปเล่าให้ได้เฮาเที่ยวนี้เนาะ มื้อนี้กะ วันที่สี่มื้อฮื้อวันจันทร์วันจันทร์พี่น้อง มื้อนี้เป็นวันเสาร์ จัดไปพี่น้องเด้อ ให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขคู่สุขคน สุขๆมันๆกันวันที่สี่ที่สิฮอดนี่เฮงๆปังๆคิดว่าแตกเที่ยวนี้ล่ะพี่น้องเนาะ คิดว่าเก่งว่าแตกเที่ยวนี้ล่ะรอบนี้ล่ะแตกแท้แน่นอน ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อให้โชคให้มันกันสุขคู่สุขคนเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยกันสุขคู่สุขคนอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ คุณพระคุ้มครองคุณพระรักษา พ้อกันสุดต่อไปสวัสดี